พาชมบ้านก่อนครับ นี่ห้องข้างบน เฮ้ย
ห้องด่านฟ้า
นี่
ห้องด่านฟ้า
ห้องนี้มีคนนอนปะ
มีจ้ะ
เฮ้ยไกด์
อ๋อ
เทน้ำให้แก้ว
ได้แป๊บนึง
มีแก้วไหมข้างล่าง
กินขนมไหม
กินเลยกินเลย
อร่อยมากเลยนะ มันหล่นอะมันหล่น สวัสดีค่ะ แล้วก็มันก็กลับมานั่งเล่น พี่แดนไปไหนวะไปอาบน้ำเหรอ
น้องสายป่านอาบน้ำยัง อุ้ยปวดมือมากเลยอ่ะ
สุดยอดมาก
พี่ได้เนี่ยไอ้ ที่มันยังไม่มีขาย
นี่ครับห้องใต้ดิน
อย่าแกแอบว่ามีทะเล
อะไรเนี่ย
ห้องใต้ดินครับโคตรกว้าง อันนั้น นอนอ่านหนังสือโป๊แล้วครับ นั่นไงการ์ตูน โอ้กว้างมากอะ
พี่ไม่ค่อยจับ พี่ไปลง
โอยชี
ไปลงยูไปลงไอ้เฟซบุ๊กด้วยนะ
อันนี้คือบ้านของเรานะครับ บ้านคนใช้ อันนี้คือคนใช้ครับ
หยุดเลยนะ
อันนี้ก็คนใช้ อู้อู้มันอู้
คนใช้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอก
คนใจหรือเมีย
คนใช้ที่ได้จากผู้ชายไปบ้าน
โอ้โห
แม่งโคตรกว้าง สุดยอดอะ
ทุกซอกทุกมุมเลยนะพี่ในห้องน้ำเลยพี่
<laughs>
มันหรูขนาด
ห้องน้ำต้องเป็นห้องพี่โน้ตเก๋ๆว่าหูอะไร